ครับสวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองนะวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 8 เมษายน พ.ศ. 2566 แล้วสิซึ่งนะครับใกล้เข้า <laughs> สู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วนะครับสำหรับลูกค้าที่ถามพี่ต่ายว่าหยุดวันไหนกันบ้างนะครับก็ตั้งแต่วันที่ 13 ถึงวันที่ 17 นะ 5 วันรวด แต่ก็ไม่มีปล่อยรถนะอาจจะมีเดินทางไปต่างจังหวัดไปที่ชลบุรีนะครับวันนี้เราจะมีภารกิจ หนึ่งอย่างนะครับไปเตรียมรถให้กับคุณน้องจันยาบนดาศักดิ์นะครับลูกค้าจากจังหวัดกาฬสินธุ์นั่นเองเดี๋ยววันจันทร์เนี่ยเราต้องเอาไปส่งเขานะแล้วก็ลูกค้าอยากดูรถมากเราเข้าใจแหละนะว่าเขาอยากเห็นรถของเขานะครับเพราะว่าได้ดูรูปก็ยังดีกว่าเห็นตัวจริงเนาะเพราะว่าคนเราออกรถมันอันนี้ขายก็ขายบ่อยไง เป็น <laughs> เรื่องปกติแต่ลูกค้าก็ซื้อรถบางที5 ปี 10 ปีซื้อครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยครับมันก็เป็นเรื่องที่เราต้องรีบทำให้ลูกค้านั่นเอง ล้างเสร็จละแล้วก็เดี๋ยววันนี้ต้องแต่งอุปกรณ์ตกแต่งให้เสร็จทุกอย่าง วันนี้นัดลูกค้าจากบ้านกรวดหนึ่งท่านนะครับโทรมาเมื่อคืนบอกว่าจะเข้ามา ขอบคุณมากๆนะครับที่ใช้บริการ นี่เพิ่งล้างเสร็จกันใหม่ๆนะครับคันนี้เนี่ยที่คุณน้องจันยาเลือกใช้นะครับเชื่อไหมโทรหาพี่ต่ายตั้งแต่ตอนที่พี่ต่ายไปส่งน้องอันดาที่จังหวัดชลบุรีเมื่อ 2-3 อาทิตย์ก่อนนั่นเองแล้วก็จองจริงๆนะขอบคุณลูกค้ามากๆเลยเราลืมส่งราคาให้วันต่อมาลูกค้าก็ทักถามโอ้ได้ราคาหรือยังน้องหัวหน้าอะไรอย่างงี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับเราก็รีบส่งให้ลูกค้าและลูกค้าก็จองรอเอาไปส่งรุ่นที่คุณน้องจันยาเลือกใช้นะครับก็จะเป็นเจ้าตัว Cab 4 Highlander 1.9 X Series นะครับตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ของเขานะ 1,900 cc 150 แรงม้าเครื่องตัวนี้นะครับทั้งแรงทั้งประหยัดแล้วก็คุณจะได้ไฟหน้าเนี่ยไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ด้วยนี่เป็นแบบนี้เลยอ่ะเดี๋ยวอาจจะคิดภาพไม่ออก ขออนุญาตวางกล้องแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ ปิดฝากระโปรงให้ดูหน้าก่อนแป๊บหนึ่ง นี่เรียบร้อยแล้ว ป๊าบ อันนี้ฝากระโปรงของเขานะครับก็จะมีเจ้าตัวสติกเกอร์มาให้ด้วยโดยสติกเกอร์ตัวนี้มันจะเป็นสีเทานะของปี 2023 นี่แหละก็จะเป็นลวดลายแบบนี้เลย X Series นะครับเขามีความโดดเด่นแตกต่างจากรุ่นอื่นก็คือเขาจะมีเจ้าตัวกระจังหน้าเนี่ยเป็นสีดำตัดกับสีแดงนะครับมันจึงทำให้เขาเนี่ยดูมีความสปอร์ตแล้วก็มีความลงตัวมากๆเลยทีเดียวไฟหน้าปรับระดับได้ซึ่งพี่ต่ายบอกไปแล้วเมื่อกี้นะครับไฟ daylight มีมาให้ไฟตัดหมอกของมันนะครับเป็นไฟตัดหมอก LED นะ ตั้งแต่เกรด Z ขึ้นไป หลักๆนะครับจุดที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่รุ่นอื่นไม่มีนะครับและต้องซื้อเพิ่มนั่นก็คือเจ้าตัวชุดสเกิร์ตด้านหน้าของเขานั่นเองมีการเคลือบ Kevlar มาให้ที่เราเห็นเป็นรอยน้ำหยดน้ำย้อยเนี่ยก็คือเพิ่งล้างเสร็จเมื่อกี้นะครับเหงื่อยังออกอยู่เลยความปลอดภัยมาเต็มมาหนักมากคันนี้นะครับ ABS นะครับระบบช่วยควบคุมการทรงตัวออกตัวทางลื่นออกตัวทางลาดชันลงทางลาดชันเขามีมาให้ครบเลย 964,000 บาทนะครับลืมบอกรวมราคาขาวมุกโดโลไมต์แล้วนะแล้วก็ คันนี้เนี่ยนะครับก็มีลูกค้าที่จองเจ้าตัว X Series ตัวเนี้ยถามราคาเจ้าคันนี้มาได้เหมือนกันนะครับก็มันเป็นเจ้าตัว Max Light Sport นะครับเป็นสีดำเงาของปี 2023 นั่นเองหรือหลายๆท่านอาจจะเรียกแม็กก้างปลานะครับตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของน็อตล้อของเขา 6 ตัวนะครับดิสเบรกขนาดใหญ่เวลาที่เราล้างรถเสร็จใหม่ๆนะครับมันอาจจะเป็นอย่างนี้แต่เวลาใช้ไปมันก็จะหายนะเผื่อบางท่านสังเกตต้องอธิบายไว้ก่อนคาลิปเปอร์ขนาดใหญ่นะครับคาลิปเปอร์ขนาดใหญ่ช่วยให้เบรกแล้วก็หยุดได้อย่างมั่นใจนั่นเองแล้วก็ตัว coil spring นะครับมันเป็นกันสะเทือนด้านหน้าชื่อเต็มๆของมันก็อิสระปีกนก 2 ชั้นพร้อม coil spring เสริมด้วยเจ้าโช้คอัพแก๊สนั่นเองแล้วก็ตัวนี้นะครับมันก็จะเป็นเจ้าตัวบันไดข้างซึ่ง X Series คันนี้เนี่ย ถูกติดตั้งมาจากโรงงานเลยนะครับเราไม่ต้องไปซื้อเพิ่มแล้วก็ตัวกระจกมองข้างของเขาเนี่ยมันก็จะมีไฟเลี้ยวแบบ LED ให้แบบนี้เนี่ย นี่ คือเห็นได้เกือบทุกองศาเป็นองศาที่กว้างมากในการมองเห็นเขาอะพูดตรงๆเลยแล้วก็เวลาเปิดเนี่ยมันหรูหรามากๆเพราะฉะนั้นอยากรู้จะเลี้ยวอย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวด้วยกันนะจ๊ะแล้วก็ตัว X Series ตัวนี้นะครับก็จะมีตัวที่เป็นโลโก้ X Series อยู่ด้านข้างใบปัดน้ำฝน built-in นะครับรุ่นนี้ฟิล์มยังไม่ได้ติดนะวันนี้เดี๋ยวจะติดให้เรียบร้อยเลยแล้วก็ตัว สัญญาณการขโมย X Series คันนี้ก็มีมาให้เช่นเดียวกันนะครับมือเปิดเนี่ยก็จะมาพร้อมกับมือเปิดที่มีสวิตช์ที่สามารถกดเปิดปิดประตูได้โดยที่เราไม่ต้องใช้รีโมทนั่นเอง ประตูด้านหน้าของเขานะครับก็จะมีการบุนุ่มเข้ามาให้แล้วก็จะมีการเดินด้วยด้ายสีแดงแผงสวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าจะเป็นสีดำ piano black ทั้งหมดเลยนะแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นที่ใส่ขวดน้ำนะครับใส่ขวดน้ำได้มีความจุมากถึง 1.5 ลิตรกันเลยทีเดียวตัวลำโพงนะครับ X Series เขาจะมีลำโพงมาให้มากถึง 6 ตัวขออนุญาตนั่งนิดนึงแล้วกันยังไม่ได้ปูยางปูพื้นนะครับ ปิดไฟนี่ก่อนแล้วก็ตัวพวงมาลัยของเขาเนี่ยเป็นพวงมาลัยสปอร์ต3ก้านนะครับสามารถปรับระดับได้มีเจ้าตัว Cruise Control นะครับให้สามารถควบคุมความเร็วของตัวรถได้โดยที่เราไม่ต้องเหยียบคันเร่งโลโก้ Isuzu ของเขาเนี่ยเป็นโลโก้ Isuzu สีแดงนะครับแล้วก็ตัว multifunction อีกอย่างหนึ่งที่มีก็คือเจ้าตัวเพิ่มเสียงลดเสียงจากพวงมาลัยนั่นเองไม่ต้องละสายตาจากท้องถนนนะครับเราใช้มือเพิ่มได้อย่างนี้เลยตาเราก็มองถนนไปมาตรวัดแบบ Super Vision นะครับแสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างชัดเจนแล้วก็ครบถ้วนนั่นเองบุนุ่มนะครับเดินด้วยด้ายสีแดงบริเวณคอนโซลด้านหน้า ดู <laughs> เดี๋ยวให้ดู มันเหงื่อเต็มเลยมองตรงกระจกอะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับ ระบบความบันเทิงของเขามาพร้อมกับหน้าจอที่มีขนาดใหญ่มากถึง 7 นิ้วเลยนะ แล้วก็ รองรับพวกสมาร์ทโฟนไม่ว่าจะเป็นตระกูล Android หรือว่าตระกูล iOS ก็ใช้ได้ แล้วก็ตัวนี้นะครับแอร์สามารถกรองฝุ่น PM 2.5 ได้ แล้วก็มาเพียงแค่ 3 ฟังก์ชันการใช้งานแค่นั้นเอง จึงทำให้ใช้งานได้ง่ายและก็สะดวกนะครับ ตัวนี้นะครับมันก็จะมีจุดชาร์จที่เป็นแบตเตอรี่ชาร์จแบตเตอรี่ของโทรศัพท์นะ ของตัว iPhone นะครับตัวตระกูล iOS เนี่ยเราก็จะเสียบสายนะครับมันก็จะลิงก์เข้ากับเจ้าตัวหน้าจอตัวนี้ได้โดยอัตโนมัติ หรือว่าเขาเรียกว่า Apple CarPlay นั่นแหละ สตาร์ทเครื่องนะมันจะมีเจ้าตัวรีโมทโดยรีโมทตัวนี้เนี่ย มันเป็นรีโมท เป็นกุญแจอัจฉริยะนะถ้าเราเรียกตัวนี้แต่หลายๆท่านจะเรียกกุญแจ keyless นั่นแหละ keyless ก็คือไม่จำเป็นต้องไขสตาร์ทนะครับเราก็ เหยียบคลัตช์แล้วก็กดปุ่มสตาร์ทตัวนี้ได้เลย นะครับก็สามารถสตาร์ทได้แล้วมันชื่อว่า push start นะแต่วันเสาร์ก็สตาร์ทได้เหมือนกันเพราะเมื่อกี้ก็สตาร์ทแล้วก็ไปล้างแล้วนะตัวเบาะของเขาเนี่ยมาพร้อมกับเบาะที่มีความสปอร์ตนะครับแล้วก็มีเทคโนโลยี Coolmax ด้วยนั่นเองสามารถปรับสูงต่ำได้นะครับเบาะคู่หน้ากับเบาะคู่หน้าเนี่ยมันจะทรงเหมือนกันทั้งคู่เลยนี่ เป็นแบบนี้แล้วก็บริเวณด้านหลังของเขานะครับออกแบบให้มีความกว้างขวางโดยนะครับออกแบบให้มีการขึ้นลงได้สะดวกด้วยบันไดข้างนะครับเหยียบบันไดข้างแล้วก็จับเจ้าตัวมือจับที่อยู่ตรงเสากลางเราก็เข้าไปภายในห้องโดยสารแล้วเพราะฉะนั้นความสูงเนี่ยไม่เป็นอุปสรรคนะครับทุกคนห้องโดยสารกว้างแล้วก็เบาะของเขามันเป็นเบาะหนังนะครับมาพร้อมกับการเดินด้ายแดงมันจึงทำให้คันนี้มีความสปอร์ตเป็นอย่างยิ่งเลยทีเดียวนะ ตัวแอร์ด้านหลัง X Series คันนี้ก็มีมาให้นะครับยางปูพื้นพี่ต่ายยังไม่ได้ปูนะเดี๋ยวเขาแต่งเสร็จแล้วเราก็จะปูให้แล้วก็ตัวนี้นะครับมันจะมาพร้อมกับเจ้าตัว sport bar รุ่นนี้มาเฉพาะ X Series เท่านั้นนะครับถ้าคุณจะซื้อเพิ่มมีแหละ 75,000 นะครับเตรียมกำตังไว้เลยนะแล้วก็อันนี้นะครับกระบะ liner ของเขาเนี่ยเป็นกระบะ liner แท้นะครับจาก Isuzu กันเลยทีเดียวระบบการสะเทือนด้านหลังรุ่นนี้นะครับเขาจะใช้แหนบวางอยู่เหนือเพลาเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูอันนี้ก็จะเป็นเจ้าตัวล้อด้านหลังของเขานะครับยังไม่ได้แว็กยางนะครับเดี๋ยวแว็กให้ แล้วก็ตัวชุดสเกิร์ตเขาด้านหน้าก็มีด้านท้ายก็มีนี่ก็จะเป็นการวางตำแหน่งของเขาแหละแหนบใช้3แผ่นวางไว้บนเพลาเพราะฉะนั้นคันนี้เขามีความสูงใต้ท้องรถมากถึง240มิลกันเลยทีเดียว ไฟท้ายนะครับมีการรมดำแล้วก็หลอดของมันเนี่ยเป็น LED อันนี้นะครับก็จะมาพร้อมกับชุดกันชนท้ายที่ เข้าชุดเรียบร้อย <laughs> เหนื่อยล้างรถเสร็จแล้วก็มือเปิดของเขานะครับมันก็จะเป็นมือเปิดท้ายที่เป็นสีขาวสีเดียวกับตัวรถนั่นเองสติกเกอร์นะครับก็มีมาให้มือลอกแหมนะครับ อ่ะโอเคก็นี่แหละ 969,000 บาทเดี๋ยวถ่ายแล้วก็ส่งให้น้องดูก่อนนะครับน้องอยากดู กุ้ง ไอให้เซ็นนะวันเนี้ย พอเดี๋ยววันจันทร์จะไปส่งลูกค้าแต่เช้า บ่ายๆก็เสร็จได้แล้วเด้อ อ่ะไปก่อน โอเคก็ขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับเดี๋ยวตอนแต่งก็จะพาไปดู <laughs> ไปเร่ง